โอเค โอ้ แรงอีกหน่อยแรงอีกหน่อยออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วคูณให้พี่ยา50 เท่าไปเลย บรรยากาศยิ่งใหญ่คึกคักขนาดนี้นะฮะคนเต็มไปหมดเลยมาจากทั่วสารทิศทั้งประเทศเลยไม่ต้องตกใจนะครับนี่คืองานมิตรแท้อวอร์ด 2024 ครับ และเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาไปสัมผัสบรรยากาศและที่สำคัญไปตามหาคนสำคัญนะครับอีกคนหนึ่งเขาสามารถพลิกชีวิตของตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือได้แต่ก่อนอื่นนะฮะเราไปให้โชคกับทุกๆคนในงานนี้กันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าโชคดีมีเงินใช้มาไม่ถึง ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้เย้ ครับแรงอีกหน่อยแรงอีกหน่อยออกแล้วออกแล้ว เริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมฮะกำลังมองหาอะไรดีๆกินงานดีๆแบบนี้จะพลาดของอร่อยอร่อยแบบนี้ไปได้ยังไงมิตรแท้ประกันภัยต้องมีน้ำปลาร้าตาส้มปล่อยอยู่ด้วยเคียงข้างตลอดไปจ้าอัพไปชิมกัน
น้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อยรอยรอยรอยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อยรอยรอยรอยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 
อร่อยไหมเออสิ
รวยรวยอร่อยรอยรอยรอยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 อร่อยรวยรวยอร่อยรอยรอยรอยน้ำปลาร้าตราส้มปล่อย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 
ทำไมมิตรแท้ถึงต้องอยู่เคียงข้างทุกคนที่มีความพยายามตลอดไปฮะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วเราเป็นมิตรแท้ของสังคมไทย สิ่งที่เราทำมาตลอด 30 ปีเนี่ยจัดโอกาสให้กับคนจำนวนมหาศาล ที่เขาอาจจะมีรายได้น้อย ผ่านเศรษฐกิจไม่ดีมาธุรกิจล้มเหลว ให้โอกาสกับคนเหล่านี้เนี่ยมาเป็นหมื่นคนละ เชื่อว่าเราจะทำตรงนี้ต่อไปเพื่อให้ไปถึงแสนแสนคน ถึงแม้เศรษฐกิจไม่ดี แต่เขายังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาสู้ ในการสร้างรายได้กับตัวเองทำให้ครอบครัวมีความสุขทำให้ครอบครัวสามารถที่จะส่งลูกหลานเรียนหนังสือดีๆ มีบ้านมีรถ เราได้พิสูจน์มา 30 ปีแล้ว และมีคนจำนวนมหาศาลเลยที่ได้มาอยู่ตรงนี้และประสบสำเร็จ เราก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเพราะเราเชื่อว่าการที่เราเป็นมิตรแท้ของสังคมไทย เราต้องช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ และเราก็จะอยู่เคียงข้างประชาชนต่อไปครับ
โอ้โหขอบคุณมิตรแท้ประกันภัยมากๆเลยนะครับ คุณพี่นพสิทธิ์นะฮะบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับคนทั้งประเทศเลยนับหมื่นนับแสนถึงล้านคนหรือยัง
อย่าง 300,000
ที่พี่นพสิทธิ์ดูแลแล้วพลิกชีวิตของทุกๆคนมาได้มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของทุกๆคนนะตอนนี้ดีกว่าที่หน้ามือเป็นหลังมือได้อะฮะ
ธุรกิจเนี้ยไม่ว่าคุณจะจบอะไรมาไม่ว่าคุณเคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนทำได้ทุกคน ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันทุกคนมาสตาร์ทกอไก่เหมือนกันหมด
อ๋อ ฮะ
ใครก็ได้โตได้ทั้งนั้น
ไม่จำเป็นต้องเรียนจบสูงมาขนาดไหนกิจการ
ไม่ต้องเก่ง
เออ
เพราะคนเก่งอยากรวยเร็ว
เออ
ไปเร็วอดทนรอความสำเร็จไม่ไหวแต่เราต้องการคนที่ณวันนี้เงินไม่พอใช้ณวันนี้ธุรกิจกำลังจะเริ่มเอาคนออกคนพวกนี้แหละพร้อมสู้
ครับ
คนพวกนี้โตเร็วกว่า
อ๋อ ฮะ
ความรู้ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดอาชีพไม่จำกัดเข้ามาเลยปกติพวกคุณใช้รถ เสียเงินธุรกิจนี้เราทำเงินจากรถยนต์เราไม่ได้เสียเงินจากรถยนต์
ชีวิตเปลี่ยนทันที
ใช่
นะ
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับบอกเขาหน่อยชื่ออะไร
ชื่อภักษรพุทธมณีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องยาค่ะ
น้องยาตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุ 48 ค่ะ
ไม่น้องแล้วนะ
น้องพี่แล้วกันค่ะ
<laughs> กว่าที่พี่ยาจะมายืนตรงจุดนี้ได้เนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะไม่ได้ง่ายนะฟังดีๆนะพี่ยาเริ่มต้นมาจากตรงไหน
เดิมเป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ
อ่า
ก็การศึกษามีแค่จบแค่ป.6 ค่ะ จบป.6 ปุ๊บพ่อแม่ก็ไม่มีเงินส่งเรียนต่อเนาะก็เลยต้องเข้ามาหางานทำในกรุงเทพช่วงนั้นก็มาทำงานกับน้าก่อนเพราะว่ายังอายุยังไม่ถึงที่จะต้องทำงาน
เออ
ก็มาช่วยน้าขายของ หลังจากที่ทำกับน้าปุ๊บอายุครบก็ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์ไปสมัครกระเป๋ารถเมล์
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะอยู่สาย 17 วิ่งอนุสาวรีย์ชัยเงินเดือนตรงนั้นก็ไม่เยอะประมาณสัก 4,000 นิดๆ
พอใช้ไหม
ไม่พอเพราะว่าพอเรามาอย่างนี้ปุ๊บเราต้องส่งให้น้องเรียนส่งให้พ่อแม่ใช้จ่ายอีก
อ๋อ 4,000 กว่าต้องดูแลคนทั้งครอบครัวเลย
4,000 กว่า ใช่ใช่ก็ต้องส่งให้แม่ไม่พอทีนี้ก็ไปเจอเพื่อนค่ะที่ทำงานอยู่แถวนวนครเป็นอุตสาหกรรมอะค่ะมาสมัครงานกับเขาที่นวนคร
ฮะ เออ อ๋อ ก็เริ่มเป็นสาวโรงงาน
ใช่เป็นสาวโรงงาน
อ่า
ไม่ได้คิดเรื่องอาชีพเสริมอะไรเลยทำแต่โอช่วงนั้นก็รายได้เยอะเหมือนกันก็10,000 กว่าบาท
โอ้เหรอจาก 4,000 กว่าบาทเป็น 10,000 กว่าบาท
ก็เพิ่ม ใช่ใช่เราไม่เคยคิดที่ว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนมาวันหนึ่งน้ำท่วมปี
เออ
54ก็เลยตกงาน บริษัทไปต่อไม่ได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่โดนจ้างออก ช่วงนั้นยังโชคดีที่ว่าเราอายุยังไม่เยอะเนาะก็หางานใหม่ได้จาก10,000
อ๋อ ฮะ
กว่าบาท 20,000 ลดลงมาวันละ300
แทนที่จะโตขึ้นโตขึ้นกลับลดลงยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยทีนี้
ใช่มันกลับลดลง ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
อยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่อยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วต้องทำยังไงหลังจากนั้นฮะ
ก็หาอาชีพเสริมก็ได้มาขายลูกชิ้นในหมู่บ้าน
หาอาชีพเสริม อ๋อ
ใช่มาปิ้งขายเอาหมดเลย
เอาหมด พอเลิกงานตรงนั้นเสร็จก็ต้องมาทำลูกชิ้นปิ้งดีกว่าเดิมไหม
ใช่ ก็ดีกว่าเดิมเพราะว่าได้ค่ากับข้าวหลังจากนั้นก็รู้จักมิตรแท้โดยการต่อภาษีรถพรบแล้วก็ประกันของตัวเองเขาก็มาชวนเราให้รู้จัก ไม่คิดเลยไม่อยากทำเลยงานตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
การศึกษาน้อยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่รู้จะไปชวนใครจะไปขายยังไง
เออ
รุ่นรถก็อ่านไม่ได้คิดว่าเราทำไม่ได้หรอก
เออ
แต่เราก็สมัครเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายของเรา
อ๋อ
แค่นั้นเอง ปรากฏว่ามันเริ่มมีรายได้
ชีวิตดีขึ้น
ใช่ก็เลยหยุดไม่ขายลูกชิ้น
มันได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีค่ะก็เพิ่มขึ้นเยอะ
แล้วทำไมชีวิตมันถึงเปลี่ยนยังไงอะ
มิตรแท้เขามีโอกาสให้เราอะถ้าเรามียอดขายเรามีทีมงานเราสามารถเปิดสำนักงานของเราได้
จากสาวโรงงาน
ใช่
มาเปิดสำนักงานเราเองเลยเป็นเจ้าของกิจการเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วรายได้มันเปลี่ยนเป็นขนาดไหน
เทียบในปัจจุบันก็เป็นเกือบแสนอะ
แล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำโรงงานแล้ว
ไม่ทำโรงงานแล้วค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากกระเป๋ารถเมล์นะครับเงินเดือน
ใช่
4,000 กว่าบาทขึ้นมาเป็นสาวโรงงานเงินเดือน 9,000 กว่าบาทจนปัจจุบันชีวิตของเขารับเงินหลักแสนต่อเดือนชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆนะฮะนี่คือพี่ยาคนเก่งของเรานะครับ พี่ยาของเรานะฮะมีความพยายามทำงานด้วยตัวเองมาตลอดอยากรู้เหมือนกันว่าตัวพี่ยาเองเนี่ยเป็นคนที่มีโชคขนาดไหนอ่ะลองเขย่าเสี่ยงเซียมซีกันหน่อย สาธุเลยนะ นี่โอ้โหออกมาเลยไม้แดงเท่ากับแบงค์แดงนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่พอพี่ยาโชคของพี่ยาจะทวีคูณกี่เท่า
โอเคค่ะเอาอันนี้
อันนี้นะ3 เท่า
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่พี่ยาเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นมาตลอด ขอคูณให้พี่ยา50 เท่าไปเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
50 เท่าหนึ่ง50นะอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
50 เท่าไปเลยนะ
เย้
มิตรแท้ประกันภัยก็จะขออยู่เคียงข้างทุกคนทุกความพยายามอย่างนี้ตลอดไปฮะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาดู EP นี้ต้องบอกก่อนว่า EP เนี้เป็น EP พิเศษนะฮะเราหวังว่านะฮะทุกคนที่ดู EP นี้แล้วจะเกิดแรงบันดาลใจบางอย่างนะฮะให้ทุกคนมีความพยายามมากขึ้น มีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ จากวันนี้ไปสู่วันที่ดีกว่านะฮะคนเราจะหวังเพียงโชคชะตาเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะฮะที่สำคัญเราต้องลงมือทำด้วย แล้วอย่าลืมติดตามรายการโชคดีมีเงินใช้ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวคราวต่อไปเราจะไปเจอกันอย่างนี้ทั่วประเทศไทยกับรายการโชคดีมีเงินใช้